กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ เรื่องที่คนตื่นธรรมหลายคนอาจไม่เคยรู้ กับพุทธวจนะ ในปัจจุบันถ้าพูดถึงพุทธวจนะ หลายคนคงนึกถึงพระคึกฤทธิ์ วัดหนองนาป่าพงจังหวัดปทุมธานี และคนตื่นธรรมที่สอนธรรมตามพุทธวจนะ พุทธวจนะเริ่มมาจากใคร มีแนวคิดที่แท้จริงอย่างไร ถ้าไม่ใช่คนที่สนใจหรือศึกษาศาสนาพุทธ ที่มากกว่าสิบปีขึ้นไปอาจไม่รู้ พุทธวจนะเริ่มต้นจากแนวความคิดของ พระธรรมโกษาจารย์ เงื่อมอินทปัญโย ที่ผู้คนรู้จักในนามพระพุทธทาสภิกขุ วัดสวนโมกขพลารามจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้แต่งหนังสือตัวกูของกู คู่มือมนุษย์ ตามรอยพระอรหันต์และหนังสืออื่นๆ เป็นภิกษุรูปแรกของไทย ที่บุกเบิกการใช้โสตทัศนูปกรณ์สมัยใหม่สำหรับการเผยแพร่พระธรรมคำสอน พระพุทธทาสภิกขุท่านมีความเห็นว่า บางอย่างในพระไตรปิฎกยังมีความขัดแย้งกัน เพื่อตรวจสอบหาความขัดแย้งกันในพระไตรปิฎก จึงเริ่มคัดแยกและรวบรวมคำสอนต่างๆในพระพุทธศาสนา นำสิ่งที่เป็นพุทธพจน์หรือคำสอนหลัก แยกออกจากอรรถกถาหรือคำสอนช่วยขยายความ ท่านได้รวบรวมและจัดทำเป็นหนังสือ พุทธวจนะหรือคำสอนจากพระโอษฐ์ จัดทำและเรียบเรียงโดยท่านพุทธทาสมีทั้งหมดห้าเล่ม เล่มที่หนึ่งพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ เล่มที่สองขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ เล่มที่สามอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น เล่มที่สี่อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลาย เล่มที่ห้าปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ โดยท่านไม่ได้มีแนวคิดให้ตัดคำสอนขยายความหรืออรรถกถา เพียงแต่แยกพุทธพจน์ออกจากอรรถกถาเท่านั้น เพื่อให้ผู้ที่ศึกษาธรรมได้อ่านคำสอน ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวสอนเอาไว้ เพื่อให้เข้าใจความหมายได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เปรียบเหมือนเราอ่านหนังสือฉบับแปลภาษาไทย ความหมายบางอย่างอาจไม่ลึกซึ้ง เหมือนหนังสือต้นฉบับภาษาอังกฤษ หนังสือพุทธวจนะ จึงได้เกิดขึ้นด้วยประการฉะนี้ มีเพียงแค่ห้าเล่มเท่านั้น ที่ทำการเรียบเรียงโดยท่านพระพุทธทาสจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ